เอ่อสวัสดีครับเพื่อนๆตอนเอ่อ คลิปนี้ก็จะบอกถึงเอ่อ ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยง ว่า กับข้าวตอนเที่ยงเรากินกับอะไรนะครับ ก็ตอนนี้พัก เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่งก็จะลงงานอีกทีก็บ่ายโมง นี่ก็กำลังเดิน เดี๋ยวจะพาไปเพื่อนๆไปดูนะครับว่าการกินข้าวเรากินยังไงกินกับอะไรนะครับ ทางบ้านอาจบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ดูนะครับ นี่ครับก็จะนั่งประมาณนี้นะครับ ก็ นั่งกินข้าวนะครับ ก็ ล้างมือแป๊บนึง ที่นี่กินกับข้าวเกาหลีนะครับ เป็นกับข้าวชิตั้งมาส่ง เราก็ จะนั่งกินแบบนี้กันนะครับ นี่ที่โรงงานนี้นะครับ โรงงานอื่นนี่ผมไม่รู้นะครับ หรือบางที่เขาอาจจะ ทำกินเองนะครับ นี่นะฮะ นี่อาหาร วันนี้ไม่มีกิมจิครับ เป็นกิมจิหัวบัวครับหยิบขึ้นมาให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือกิมจิหัวบัว ก็อันนี้แล้วก็จะมี น้ำซุปนะครับ น้ำซุป ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ข้าว ข้าวก็จะใส่มาแบบนี้นะครับ เป็นครอบครอบหนึ่ง แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีช้อนมาให้ อันนี้คือร้านอาหารเขามาส่งครับ ร้านชิดตัง คือเหมือนร้านค้าบ้านเราครับ ร้านอาหารตามสั่ง แต่ที่นี่ไม่ตามสั่ง คือทุกที่ที่เขาสั่งจะกินแบบเดียวกันนะครับ เขาจะกิน เขาจะไปส่งโรงงานอื่นก็ จะเป็นเมนูเดียวกัน เฉพาะร้านนี้ครับ ถ้าร้านอื่นก็จะเป็นเมนูอื่น เห็นเล็กๆแค่นี้ คนละครอบนี่ก็ เยอะแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพจเราก็เอาหนูไหมนะครับ บ๊ายบาย